พอหลังจากที่เราได้เข้ามาที่ศูนย์แล้วเราได้ ใช้ก็ไม่ได้มีปัญหากับพนักงานคือต้องทะเลาะกับพนักงานอย่างนี้ไม่ได้ทะเลาะกับพนักงานแล้วคือได้ยินชัดเจนมาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อรัตดาหลอกกิติค่ะ
อ๋อตอนนี้ใช้เครื่องช่วยฟังรุ่น พี แอล ซี แอนด์ จี Charge and Go เอ เอ็กซ์ อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากได้ใช้เครื่องช่วยฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากที่ใช้ก่อนหน้านี้ที่จะได้ใช้นี้ทำงานเป็นแคชเชียร์ในร้านนวด บางทีหมอบอกว่า นวดไทยหนึ่งชั่วโมงบางทีเราไม่ได้ยินต้องอาศัยปากแต่พอหลังจากที่เราได้เข้ามาที่ศูนย์แล้วเราได้ ใช้ก็ไม่ได้มีปัญหากับพนักงานคือต้องทะเลาะกับพนักงานอย่างนี้ไม่ได้ทะเลาะกับพนักงานแล้วคือได้ยินชัดเจนมาก คือในการใช้อันนี้ถือว่าดีมากที่สุดค่ะ
อืมก่อนหน้านี้ก็คืออ่ามีปัญหาเรื่องการสนทนากับเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะก็คือเข้าใจไม่ตรงกันเนาะ
ใช่ค่ะ เข้าใจไม่ตรงกันต้องดูปาก
หลัง เราต้องดูปากเพิ่มด้วย
ใช่ค่ะ
หลังจากใช้ก็คือสนทนาได้ดีขึ้น
ค่ะได้ดีขึ้นแล้วก็บอกให้พนักงานพูดระดับลดลงระดับเสียงลงมาหน่อยค่ะค่ะ
เบาลง
ก็ดีมากเลยค่ะในการใช้ เพราะว่าในการใช้นี่เป็นการใช้ระยะยาว เพราะว่าเราทำงานแคชเชียร์ ค่ะ คุยไปเรื่อยๆไม่ถ้าหูถ้าหูไม่ดีนะถ้าไม่ได้ใส่อันนี้นะจะไม่คุยเลยเพราะคุยแล้วเดี๋ยวมันทะเลาะกัน
อ่า
อื มเขาพูดอย่างนึงเราเราไปต่อไปอย่างนึงเนี่ย อันนี้เราตอบได้ นะบอกว่าไม่เอาทำไมไม่ไปหาหูแต่แตะแต่ที่แรกก็ทะเลาะแต่กับน้าอยู่นี่ <laughs> เอาเอาเราก็จะไปรู้อ่ะแต่น้าเขาก็ซื้อมาแต่ซื้อมาราคาสามพันห้า ไปซื้อที่อะไรนะลาดพร้าวที่โรงพยาบาลน่ะอืมตอนนั้นเป็นถาด
อืม
โอ้ใส่ไม่ดีใส่ไม่ดีตอนแรกมันก็ดีอยู่นั่นไปไปมามันเหมือนมันเอาไปใส่แล้วมันเหมือนมันเสีย มันเสียไวไง
อืม
นะ นะบอกให้หนูไปซื้อเอานะนะซื้อให้แค่นี้ เออตั้งแต่นั้นมาไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้จนกว่านี้จน มันซื้อมาหลายหลายรุ่นแล้วเราซื้อเองซื้อเองแล้วมันใช้แป๊บเดียวไง
อืม
มันก็เลยไม่อยากเลยท้อเลยไม่อยากเอาแบบนี้แล้วแต่เวรแต่กรรมคิดอย่างนั้นเอา นะก็บอกไม่เป็นไรนะดูปากหมอเอา แล้วก็ดูนิ้วเอาเนี่ยเออนั่นเนี่ยตามนั้นเนี่ยอะไรเงี้ย อืมพอใส่นี่มาเออ มันเราคุยได้ไงสามารถคุยได้ แล้วก็คุยมาเราก็รู้อืม แล้วไม่ต้องมาดูปาก แค่ได้ยินเสียงสะดุ้งเลยอืมตอนใหม่ๆสะดุ้งเลยอ่ะนั่นแหละที่หนูว่า
ตอนใหม่ๆไม่ชินใช่ไหมคะ
อืมยังไม่ชินเพราะเด็กมันเด็กก็สมัยแต่แต่ก่อนเนี่ยเด็กมันตะโกนอยู่แล้ว
อืม
นะนะก็ดูก็ไม่ต้องตะโกนต้องนั่นทำไมต้องให้เขาพูดเสียงดัง เขาก็เลยเขาก็เด็กก็เลยบอกว่าก็ป้าระดาเขาหูไม่ดีโอ้ นั่นเนี่ยที่จริงกับร้านมันก็ไม่ให้เสียงดังนะเงียบนั่น
อืม